สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะเอามาดูซิวันนี้ความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะมาดูกันหน่อยว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ใครที่จะดูดวงส่วนตัว ใครจะเช็คดวงส่วนตัว ใครมีปัญหามีข้อสงสัยมีเรื่องอะไรมีเหตุอะไรที่แบบอยากรู้อยากปรึกษาอยากสงสัยอะไรนะ อ่า add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาเลย T R A I Y A สามหกเก้า นะในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัว มาดูกันหน่อยซิว่าความยุติธรรมและความชัดเจนที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ เช่นเดิมนะเป็น Random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ได้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานคลิปดีๆพลังงานคลื่นพลังงานบวกของช่องเรานะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนขอแรงครูบารมีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูแผ่บารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์และความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบด้วยนะคะมาดูกันซิว่าคนที่พบคลิปเนี้ยนะความยุติธรรมและความชัดเจนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางนะความยุติธรรมและความชัดเจนใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยอ่าเป็นตัวของคุณเป็นพลังงานของคุณนะเป็นตัวแทนของคุณ พลังงานใบแรกคือตัวคุณนะโอ้โห Temperance โอ้เป็นพลังงานที่ ช่วงเนี้ยชีวิตคุณเนี่ยกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนะกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังจะเกิดความสมดุลเกิดขึ้นนะกำลังจะมีความสมดุลความราบรื่นเกิดขึ้นนะเป็นชีวิตที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมาแล้วนะไปในทางที่ดีนะไปในทางที่ดีแล้วเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างมีชีวิตที่ balance ได้นะมี energy ที่ balance นะคุณเข้าได้กับทุกสถานการณ์คุณเข้าได้กับทุกเรื่องราวเหตุการณ์คุณรับได้กับทุกสถานการณ์และเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนั่นคือ energy ที่มันปรับเปลี่ยนให้ลื่นไหลให้ราบรื่นแล้วให้สมดุลกับสถานการณ์นั้นๆเหตุการณ์นั้นๆนะแล้วบางคนเนี่ยมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง นะเกิดขึ้นแล้วนะย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายอะไรต่างๆหรือเดินทางไกลหรืออะไรอย่างเนี้ยหรือบางคนก็ได้ไปเดินทางในสถานที่ที่เป็นรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะอยู่กับธรรมชาตินะสภาสภาวะที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติน้ำต้นไม้อะไรอย่างนี้นะหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่พลังงานค่อนข้างสมดุลเป็นช่วงที่พลังงานค่อนข้างเกื้อหนุนเป็นช่วงที่พลังงานค่อนข้างดีนะมาดูกันเลยว่า คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมและความชัดเจนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้สิบถ้วย เป็นคนที่รักครอบครัว นะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองเพื่อคนในครอบครัวและคนรอบข้างเสมอเห็นไหมไพ่สิบถ้วยคือไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งคนที่มีความรักรักในตัวเองรักในครอบครัวนะหรือเป็นพลังงานที่มีความครบอะความสุขที่ครบอะนะความสุขครอบครัวที่อบอบอุ่นความสัมพันธ์ที่ดีความรักที่ดีหรือว่าสภาวะสภาพแวดล้อมภายในครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบ อุดมสมบูรณ์เห็นไหมมาดูกันสิว่าความยุติธรรมใดล่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความชัดเจนใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Wheel of Fortune โอ้โห มันคือช่วงจังหวะของคุณมันคือเวลาของคุณมันคือ timing ของคุณมันคือดวงของคุณมันคือโชคชะตาของคุณมันคือ ไพ่ Wheel of Fortune คือไพ่เหมือนกับว่าคือคุณผ่านเหตุการณ์อะไรมาสารพัดแล้วนะคุณผ่านอะไรมาหลายรูปแบบแล้วหรือผ่านบางคนเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกผ่านบททดสอบแห่งชีวิตผ่านบททดสอบแห่งจักรวาลมาแล้วนะผ่านคือมีเรื่องราวหลากหลายมีประสบการณ์มาล้นเหลือพอตัวเออประมาณนี้อาทีนี้โชคชะตาบอกว่าดวงคุณเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะวันนี้ต่อจากนี้หลังจากที่คุณชมคลิปนี้เลยพลังงานคุณดีมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนคนที่มีโชคเข้าข้างดวงเข้าข้างเสมอชะตาเข้าข้างเสมอความโชคดีเข้าข้างเสมอ เห็นไหมเป็นพลังงานของแบบเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นความทุกข์ยากผ่านพ้นอะไรต่างๆนานานะสิ่งดีกำลังจะหมุนเวียนเข้ามาตามโชคชะตาที่มันควรจะเป็นนี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ความสุขความสมบูรณ์แบบโชคชะตาที่ดีความเข้าที่เข้าทางเห็นไหมความสมดุลความแบบ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีโอ้โหนี่คือโชคชะตาของคุณนะ ความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้สามถ้วย โอ้ไพ่คุณดีมากอะเปิดมาสี่ใบนี้ปังเลยนะสามถ้วยนั่นคือความสุขนั่นคือข่าวดีนั่นคือเรื่องยินดีนั่นคือสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเห็นไหมลายล้อมไปด้วยสภาวะของบุคคลกัลยาณมิตรกลุ่มคนผู้คนที่พร้อมจะนำความสุขมาให้หรือตัวคุณเองก็พร้อมที่จะนำความสุขให้กับคนรอบตัวคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่สามถ้วยเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่าคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีคนที่กำลังจะได้รับความสุขคนที่กำลังจะมีข่าวดีมีสิ่งดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีสิ่งที่ชื่นอกชื่นใจ ปรีเปรมยินดีเกิดขึ้นนะนั่นคือพลังงานของคนที่กำลังจะมีข่าวดีกำลังจะได้รับข่าวดีหรือกำลังจะได้มีความสุขนะนี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้อ่ามาดูกันต่อซิว่าความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรอีกไพ่หกเหรียญ แน่นอน ผู้รับและผู้ให้เห็นไหมเป็นทั้งผู้รับและเป็นทั้งผู้ให้นั่นหมายถึงว่า อ่าต้นทุนบุญกุศลการมีน้ำจิตน้ำใจมิตรไมตรีเมตตาความยินดีความเอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความใจดีของคุณน่ะชอบช่วยชอบให้ชอบอะไรอย่างเนี้ยไม่ได้คิดติดใจอะไรฉันมีฉันอะไรช่วยที่ฉันช่วยได้ฉันก็ช่วยอะไรที่ฉันช่วยไหวฉันก็ช่วยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเงินหรือเรื่องน้ำใจที่คุณมีนะเพราะฉะนั้นไพ่หกเหรียญเนี่ยคือไพ่เศรษฐีใจบุญคือไพ่คนใจบุญคือไพ่คนใจดีคือไพ่คนที่มีจิตเมตตาต่อสรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตาชั่งมาแล้วข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยคือให้มืออีกข้างหนึ่งคือตาชั่งนั่นหมายถึงว่า อ่าความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจน เออคือเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนตรงหัวข้อตรงคอนเทนต์เราเลยนะความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะแน่นอนจะเกิดขึ้นกับคุณมาจากแต้มบุญด้วยมาจากต้นทุนบุญกุศลด้วยมาจากคือสิ่งดีๆที่คุณมีออกไปด้วยคุณก็จะรับสิ่งดีๆกลับเข้ามาเช่นกันเป็นผู้ให้และผู้รับที่อย่าง เสมอภาคและสมดุลเห็นไหม จะมีการให้และมีการรับได้อย่างแบบสมดุลเสมอภาคนี่คือพลังงานดีๆนะได้รับความช่วยเหลือได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนได้รับการเจือจุนได้รับการแบ่งปันนะนี่คือพลังงานดีๆนะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนอ่ะหกเหรียญเนี่ยเขาจะมีไพ่ตาชั่งเขาจะมีมือข้างหนึ่งถือตาชั่งตาชั่งคือเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมเห็นไหมไม่โอนไม่เอียงไม่ลำเอียงเออนะชัดเจนเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้โอ้โห ราชาเหรียญ คืออะไร คือความมั่นคง ฐานะการเงินความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่จะมีความมั่นคงหลังจากที่คุณได้ผ่านโชคชะตา ผ่านจังหวะที่เลวร้าย ผ่านจังหวะที่เหนื่อยยาก ผ่านจังหวะที่อะไรสารพัดมาแล้วนะ นับตั้งแต่ที่คุณได้มาพบคลิปนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาคุณเปิดมันถึงเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะได้นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง ที่คุณจะได้นั่งอยู่บนความมั่นคงแห่งฐานะที่มีความสุขและความสบาย นะไพ่ราชาเหรียญ คุณอาจจะทำมันสำเร็จจนมีชื่อเสียงเงินทอง จนมีฐานะที่ดีขึ้นนะ ในชีวิตของคุณในสิ่งที่คุณทำหรืออะไรสักต่างๆ อย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเจอเจอคนอุปถัมภ์เจอคนช่วยเหลือ หรือว่าเจออะไรก็ช่างที่มาคอยแบบค้ำคูณคุณหนุนนำคุณน่ะ นั่นคือพลังงานที่ดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความยุติธรรมและความชัดเจนของคุณแน่นอน เรื่องความมั่งคั่งมาแล้วนะ ร่ำรวยเนี่ยมันคือดวงเปลี่ยนจริงๆ ดวงเปิดมากเลย อ่ะ ความยุติธรรมและความชัดเจนที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้อีกคือเรื่องอะไรไพ่ The Hermit นะคะไพ่ The Hermit แสงสว่างนะ อ่าเป็นไพ่พลังงานของครูบาอาจารย์ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีองค์ความรู้ มีของเก่า มีของดี มีครูอาจารย์ มีอะไรสติปัญญา มีเป็นคนที่มีมีสิ่งที่แบบเขาเรียกว่า ปัญญาญาณน่ะที่ติดตัวมา มีเซนส์ก็ได้ มีอะไรก็ที่แบบติดตัวคุณมาตั้งแต่เก่าแก่แล้ว ทีนี้ไพ่ The Hermit เนี่ยคือความสงบร่มเย็นนะ ความสงบร่มเย็น อ่าอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าการนิ่ง การนิ่ง การสงบนิ่ง การทำสมาธิให้ก่อเกิดซึ่งปัญญาญาณ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีของสูง นะ มีของสูง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา แล้วก็เป็นพลังงานที่คือแสงสว่าง อ่าปัญญาญาณ สมาธิ องค์ความรู้ แสงสว่าง การนำทาง แห่งจิตวิญญาณด้วยนะคะ โอ้ยเป็นพลังงานที่ดีมากนะ นี่คือความเขาเรียกว่าความ ความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอุ้ยขึ้นคู่กันเลยเหรอ The Hermit แล้วก็มา The Hierophant เป็นไพ่พระ เป็นไพ่เทพ เป็นไพ่เทวดา เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้เนี่ยแน่นอน แต้มบุญกุศล แต้มบุญคุณสูงมาก บารมีคุณดีมาก เห็นไหม แต้มบุญกุศลหนุนนำในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำบารมีเก่าบารมีแก่หนุนนำนะคือแต้มบุญดีกุศลดีบุญหนุนน่ะบุญเก่าอ่ะบุญเก่าที่คือเหมือนเป็นประมาณว่าเหมือนคนที่ดูคลิปเนี้ยเหมือนคนได้กินบุญเก่าอ่ะอืมเหมือนคนที่กำลังจะได้กินบุญเก่ากำลังจะได้เสวยสุขกับบุญเก่าที่คุณเคยสร้างเคยทำมาทุกภพทุกชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าบุญเก่าเกื้อหนุนกุศลเก่าเกื้อหนุนแต้มบุญกุศลคุณงามความดีเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนด้วยนะเป็นพลังงานที่ดีนะโอ้โหคนใจบุญ คนใจบุญ แล้วมันมีพลังงานเนี่ยขึ้นคู่กันเลยไพ่ฤาษีกับไพ่พระขึ้นคู่กันเลยเพราะฉะนั้นคุณหนีไม่พ้นหรอกเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความขลังเรื่องความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอืม เซนส์เซนส์ ความสงบความสุขแบบสงบความสุขที่แท้จริงความยุติธรรมความชัดเจนเห็นไหมความดีความดีเห็นไหมคุณงามความดีที่สะสมมาอยู่เคียงคู่คุณทำให้ได้รับความยุติธรรมและความชัดเจนจนทำให้คุณมีความสงบและความสุขเกิดขึ้น มันคือโชคชะตาอุ้ยดวงเปิดมากแปดใบเปิดมานี่แบบดีทุกใบเลยนะอ่ะแล้วมาดูกันอีกสิว่าความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ The Hangman ผู้ทรงปัญญาผู้ตื่นรู้ ผู้ที่เสียสละผู้ที่มีความเข้มแข็งอดทน เออเห็นไหมผู้ที่กำลังจะได้หลุดพ้นโอ้ยพลังงานดีมากเลยอะ พลังงานดีมากเลยอะ ใครที่ดูคลิปเนี้ยใครที่ปฏิบัติบ้างอะ บางคนเป็นสายปฏิบัตินะสายปฏิบัติเป็นยังไงสายปฏิบัติก็คือเหมือนปฏิบัติอะถือศีลปฏิบัติอะไรอย่างเนี้ยปฏิบัติธรรมถือศีลอยู่ในรูปแบบของแบบนักบวชนักบุญนักธรรมไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ช่างนะใครเป็นสายปฏิบัติเนี่ยเป็นคนที่แบบบรรลุอะเออนะพูดถึงคำว่าบรรลุได้เลยนะขึ้นประมาณแบบเนี้ยบรรลุมีทรัพย์สมบัติ มีทรัพย์สมบัตินะมีทรัพย์ มีทรัพย์ ทั้งแบบเป็นทรัพย์ในใจอะทรัพย์แห่งความดีเป็นทรัพย์ทรัพย์ภายในอะทรัพย์แห่งความมีน้ำใจแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกยังไงอะ มีทรัพย์อะทรัพย์สมบัติติดตัวทั้งรูปกายวาจาใจ ความยินดี ความใจดีความดีแล้วเป็นคนที่แบบมีทรัพย์เขาเรียกเป็นคนมีทรัพย์อะ เออมีทรัพย์อยู่ในตัวนะแล้วเป็นคนที่ถ้าใครเป็นสายปฏิบัติเป็นแบบ นักบุญนักบวชผู้ถือศีลผู้ทรงศีลหรือว่าไปปฏิบัติธรรมไปนู่นไปนี่อ่ะคือเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วแล้วเป็นคนที่อยู่ในอะไรที่มีพลังงานแห่งการตื่นรู้เข้ามาด้วยมีพลังงานของคนที่มีปัญญาญาณมีพลังงานของคนที่เนี่ยเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เห็นไหม อ่ะ โอ้ราชินีเหรียญ นี่เปิดหัวเป็นนี้เป็นราชาเหรียญแล้วก็ปิดตรงนี้เป็นราชินีเหรียญเธอเธอมีดวงแบบ ดวงสบายนะ อ่ะต้องพูดอย่างนี้เลย เธอเนี่ยเป็นคนที่เกิดมา อยู่ในเขาเรียกว่าเสวยบุญเก่ากินบุญเก่าทำบุญมาดีแต้มบุญดีกุศลดีแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่งผลมากเลยนะเป็นช่วงที่กำลังส่งผลให้กับดวงชะตาและชีวิตเธอมากเลยแล้วเป็นคนที่นั่นแหละ สุขสบายนะบางคนบางคนแบบเคยเห็นไหมคนที่เขาแบบ เกษียณจากการงานต่างๆอ่ะเออแล้วเขามีฐานะที่คือกินดีอยู่ดีมีความสงบสุขแล้วอะเขาก็จะไปแบบปฏิบัติธรรมแสวงบุญอะไรอย่างเนี้ยนะหรือบางคนก็ไม่ใช่ไปแสวงตรงนู้นตรงนี้หรอกทำอยู่ที่บ้านปฏิบัติอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเนี้ยนะนั่นคือคนที่หลุดพ้นหรือคือคนที่กำลังเสวยสุขหรือคือคนที่แบบ ตื่นรู้อะอุ้ยเป็นพลังงานตรงนี้มานะไพ่พระราชินีถือเหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงเห็นไหมความครบครันน่ะ นี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณกำลังจะได้มีความสงบสุขกำลังจะได้ตื่นรู้กำลังจะได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะได้แบบทรัพย์ ทรัพย์ทรัพย์สิน หรือว่าของทั้งแบบ คือมันมาจากตรงนี้อ่ะโอ้มันแบบไพ่ดีมากเลยสิบใบเปิดมาเป็นไพ่ที่แบบชื่นใจนะเป็นพลังงานที่ต้นทุนบุญกุศลแรงแต้มบุญดีเป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้เป็นพลังงานของคนที่นั่นแหละมีของดีของเก่าเป็นพลังงานของคนที่โอ้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะหรือเป็นพลังงานของคนที่ได้หลุดพ้นนะบางคนเนี่ยแบบกลับ กลับมาทำกลับมาปฏิบัติหรือกลับมา ศึกษาอะไรสักอย่างแล้วคือคุณได้ทำได้อะทำได้แล้วคุณก็หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งหนึ่งเออนะมันเป็นพลังงานตรงนี้แล้วคุณก็ได้ตื่นรู้ด้วยอุ้ยพลังงานแห่งการบรรลุก็มีนะเธอ มีแบบ มีสมบัติทรัพย์สมบัติทั้งทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสลิงคารแก้วแหวนเงินทองแล้วก็มีทั้งทรัพย์สมบัติแห่งภูมิปัญญาความรู้ สมาธิศีลครบเลยอะที่ขึ้นมาเนี่ย เธอเธอเป็นใครอะที่ดูคลิปเนี้ยพลังงานดีมากเลยนะดีเลยแหละ ดีฉันให้แบบอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยฉันให้แบบเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยอะดีอะ ดีสงบร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ พลังงานแห่งความแบบความยุติธรรมและความชัดเจนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเร็วๆนี้ โอ้หกไม้เท้าอะ ความสำเร็จ ความสำเร็จชื่อเสียงการงานความมั่นคง เส้นทางเส้นชัยที่จะเดินไปถึงเป้าหมายเนี่ยชัยชนะ เนี่ยเกิดขึ้นนี่คือความชัดเจนและความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มีเรื่องอะไรอีก Justice หุยไม่มาไม่ได้เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกไม่มาไม่ได้ถ้าตั้งคอนเทนต์นี้ตั้งหัวข้อนี้สับกันแล้วก็ดึงมาเลยเห็นไหมเราไม่รู้จะได้ใบไหนเขาบอกว่าไพ่ยิปซีเนี่ยคือของทุกอย่างแหละนะไม่ทุกอย่างหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่อะไรต่างๆอ่ะคือมีครูมีของนะมีของมีครูอย่าทำเป็นเล่นอย่าเล่นไปไพ่ Justice มาเห็นไหมความชัดเจนมือข้างหนึ่งคือดาบคือความชัดเจน ข้างหนึ่งถือตาชั่งคือความยุติธรรม เห็นไหม คือคือนี่แหละคือสัญลักษณ์เลย Justice ความถูกต้องความชัดเจนความยุติธรรมความเที่ยงตรง ที่ คุณได้รับแน่นอน นะตรงตามคอนเทนต์เลยมหัศจรรย์แบบ มันเป็นเรื่องที่แบบปาฏิหาริย์มหัศจรรย์น่ะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาหยิบพาดึงพาจับออกมานะความไพ่แล้วก็ดึงออกมาปุ๊บสับปุ๊บดึงมาเลยได้เลย Justice Justice ตรงตามคอนเทนต์เลยนะความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นในตัวคุณเกิดขึ้นแน่นอน คุณจะสำเร็จ คุณจะชนะคุณจะได้รับความสุขความยุติธรรมอืม อ่าถ้าก่อนหน้านี้คุณโดนเอารัดเอาเปรียบก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรมก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่แบบเบียดเบียนคุณเกินไป อ่าเบียดเบียนคุณเกินไป ล้ำเส้นคุณเกินไปไม่ยุติธรรมกับคุณอะไรไม่แฟร์กับคุณเนี่ยเกิดขึ้นแล้วชัดเจน ความยุติธรรมและความชัดเจนเกิดขึ้นแน่แล้วที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลทุกใบตามความหมายตามเซนส์ตามความรู้สึกที่ได้ทำนายทายทักมาได้พูดมาทั้งหมดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณยืนยันการันตีได้จากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมานะเพราะฉะนั้นแล้ว ความถูกต้อง ความชัดเจน ความยุติธรรม ความเสมอภาค เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนี้ที่ทำนายทายทักมาที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวล เห็นไหม คุณจะสำเร็จ คุณจะชนะ คุณจะทำมันได้ คุณจะได้มันมา อะไรที่เป็นของคุณก็จะต้องเป็นของคุณนะ มาด้วยความถูกต้อง มาด้วยความชัดเจน มาด้วยความยุติธรรม เห็นไหม มาด้วยความไม่โอนเอียง ไม่โอนไม่เอียงนะ จัสติกนี่คือต้องยุติธรรมเลยนะ ห้ามโอน ไม่โอนไม่เอียง ไม่ล้ำเส้น ไม่ละเมิดอะไรใครทั้งสิ้น นี่คือ justice นะ justice คือผู้ผดุงความถูกต้องและความยุติธรรมนะ เรื่องราวต่างๆเนี่ยเห็นไหม นี่คือความยุติธรรมในความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เออ มือข้าง ถ้าเกิดว่ามองอย่างเงี้ย มือข้างหนึ่งเขาก็ถือดาบ มืออีกข้างหนึ่งเขาถือตาชั่ง นั่นคือชัดเจน เที่ยงตรง ตรงไปตรงมา ถูกต้อง ยุติธรรม เออ นะ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด <laughs> เออ นะ ประมาณนี้ นี่คือความถูกต้องชัดเจนและยุติธรรม คุณงามความดีที่สร้างที่สมมา เห็นไหม ส่งผล อุ๊ย ดีใจมากอะใบนี้ออกมา มันเหมือนแบบยืนยันการันตีอะว่าครูบาอาจารย์รับรู้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะ ว่าเรากำลังกำลังทำหัวข้อนี้อยู่ คอนเทนต์นี้อยู่ เนี่ยเห็นไหมอ่ะความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเร็วๆนี้ คืออะไรคะ เก้าถ้วย แน่นอนความอุดมสมบูรณ์ความสุข ความสุขที่สมบูรณ์แบบ ความสุขที่ล้นเปี่ยม ความสุขที่พรั่งพร้อม อืม โอ้พลังงานดีมาก เนี่ยเห็นไหม ความสุขที่คุณจะได้รับ นี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อ่ะ ตามมาด้วยแปดถ้วย นี่คุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหม Hanged Man Hanged Man กับแปดถ้วย คุณจะได้หลุดพ้นจากอ่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ ที่มันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม ล้ำเส้นคุณเกินไป ล่วงเกินคุณเกินไป หรือว่า คือคืออะไรอย่างเงี้ย คุณเกินไป เออนะ เห็นไหม คุณจะได้หลุดพ้น จะได้หันหลังให้ จะได้ออกจากตรงนั้น จะได้หันหลังจากตรงนั้น จะได้ออกจากสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเห็นไหม The Hanged Man กับแปดถ้วย คุณจะไม่ต้องวนอยู่กับปัญหานั้นอีกแล้ว คุณจะไม่ต้องวนอยู่กับเรื่องเรื่องนั้นอีกแล้ว คุณจะไม่ต้องวนอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นอีกแล้ว คุณจะได้หันหลังได้ move on ได้เดินออกจากอันนั้นแหละ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะ ที่คุณเจออยู่อ่ะ เออนะ เออ เห็นไหม ความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ โอ้โห เจ็ดถ้วย ท้ายสำรับเป็นห้าถ้วย นั่นคือความรู้สึก นั่นคืออดีต นั่นคือสิ่งที่ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว อืม คุณจะ move on ได้ คุณจะได้หลุดพ้น จากตรงนั้น แล้วคุณจะไปสู่เส้นทางแห่งความสุข เส้นทางแห่งสิ่งที่คุณปรารถนา ไปสู่ความฝันที่เป็นจริงของคุณ หลุดพ้นจากเห็นไหมเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆนี่ไหมเห็นไหมห้าถ้วยหรืออดีตที่ไม่โอเคนะไม่ว่าคุณเจออะไรอยู่นะตอนนี้คุณจะได้หลุดพ้นนะแล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนด้วยนะแปดเอ่อแปดถ้วยแล้วก็เจ็ดถ้วยคือ คุณจะได้ทำความฝันให้เป็นจริงด้วยนะแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่ต้องการหลายอย่างเลยเห็นไหม หลายอย่างเลยจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนี่คือความยุติธรรมและความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะโชคดีนะสวัสดีค่ะ